เดินทางต่อไป Linderhof ไปพระราชวัง
คนนอกแล้ว
ใช่
เวลานี้มีรถแล้ว
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศก็แจ่มใสพี่น้องเอ้ย
เรามาไม่มี
เรามาเช้าใช่ใช่
ไม่มีใครมา
เออ พอสายแล้วรถเยอะ
ใช่
มากเลย รถเยอะมากกำลังตั้งหน้าไปอีก
ใช่
ถ้ามาถึงแล้วพี่น้องจ๋า รถก็หลายหลายมีรถบัสหลายคันอยู่ รถบัสใหญ่ๆหลายคันอยู่ ของข้าจอดอยู่พูนคันสีดำ เขาสิเดินไปชมพระราชวัง ส่วนโชเฟอร์ของเขาขึ้นไปแล้ว เดินไปแล้ว บรรยากาศก็ดีดี
แต่เราหนาว ในหลวงอยู่ที่ไหนมิวนิกไหม ที่พระราชวังท่านอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะมิวนิก ของ ไทยไม่ได้ เออโฮเบียมิวนิกอ๋อ not เออ I forget แต่แคท
โอ้ยผลคนเดินเที่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาตรงนี้หนาว หนาวอยู่ตรงเนี้ย มาตรงนี้หนาวพี่น้องเอ้ย เช้าในยุทธทะเลสาบก็หนาว ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเด้อ โรงแรมก็มีพี่น้อง มีทั้งโรงแร
ไหนล่ะแล้วไปทางไหน
ม
อ๋อไปทางนี้
ร้านขายไอติม อาคารขายของ ขายของที่ระลึกก็มี ร้านกาแฟก็มี พารา เราจะไปวังพี่น้อง มาถึงแล้วพี่น้อง พระราชวัง มาถึงแล้ว งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ เดี๋ยวเราสิเข้าไปทางใน เข้าไปทางในนี่เราซื้อ ticket มาอยู่ งามอยู่ งามอยู่ สวยสวย สวยจ้า อุ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งไป เอาหมูกำลังถ่ายหูป เธออย่าไป
ทำไมอ่ะ
ไปเข้าในอันนี้ก่อน เรามี ticket มาแล้ว
เออก็ยังไม่เปิด
เข้าแล้วที่คนเดินมาก่อนหน้าเราเขาเข้าแล้ว
จริงเหรอ
จริง
แล้วเข้าใหม่อ่ะ
โน่นทางโน้นโน่น นั่นไงตรงที่สแกน ticket
อ่า
คนที่ถือขนมกินมาสองคนมันเข้าไปแล้ว
เหรอ อ่า
สแกนนะ
ใช่ไหม
สแกน โอ้ได้แล้ว
อ่ะแล้วเข้าทางไหนวะจริงอ้าวเอ๊ะ
Please come in. Is it your 11?
11:40.
11:40. Oh, it's just on time.
Yeah.
Filipinos, I suppose?
Yo, sorry, sorry. I don't know.
Okay. No, no problem. You just come inside.
Sorry.
It's okay.
Yes.
ของเรามาช้าเห็นไหมล่ะ Thank you.
Come enjoy.
พี่น้องเอ้ยอย่างงาม สวยงามอลังการ
Volendo si può arrampicare fin là, se volete che volendo sta qua da ora. Certo.
งามอีหลี
Allora, da qui mettiti qui.
เฮาเข้าชมทางในแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ภายในวังเพิ่นบ่ให้ถ่าย เพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอบ่ให้ถ่ายรูป อันนี้เฮาออกมาทางนอกแล้วทางออกอยู่หม้องนี้ เป็นวิวอันน้ำตก สิมองมาจากห้องทางเทิงมองเห็น เพิ่นเฮ็ดเป็นอันน้ำตก โอ้มองมาจากทางเทิงห้องเพิ่น มองมาจากทางเทิงอันเฮาสิเห็นอัน น้ำตกพอดีนะหน้าต่างที่อันเปิดม่านไว้หน่อยนึงนะ หน้าต่างตรงกลาง บริเวณนี้สวยงามงามอีหลีพี่น้องโอเคโอเค ถ่ายรูปให้หมู่ก่อนจ้ะ นี่ด้านข้าง ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง พี่น้องเอ้ยสวน งามๆ พุ่นหมู่ถ่ายรูปอยู่พุ่น เป็นพระราชวังบ่ใหญ่ดอกจ้ะ บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างามงามอยู่ข้างในแฮ่งงาม อยู่ข้างใน อันนี้สวนข้างนอก ในนี้เราเข้าไปชมแล้วจ้ะพี่น้องงามงามแต่เพิ่นบ่ให้ถ่าย อันนี้บริเวณ รอบนอก โอ้อีกหม้องหนึ่ง อันนี้เพิ่นล้อเข้าไปข้างใน เขาเข้าไปแล้ว ตรงนี้ก็งามพี่น้องเอ้ย งามงาม พูดหมูเฮาอยู่ทางล่าง หมูเฮาอยู่ทางล่าง เสียสีดำๆเอิ้นอยู่นั่น อันนี้ด้านหน้าพระราชวัง ที่เฮาเข้าไปแล้ว กลุ่มนี้เพิ่นกำลังรอเข้า สิมีไกด์พาเข้าไป เที่ยวชมแต่ละห้อง บัดนี้เฮาไปถ่ายรูปทางพุ่นก่อนพี่น้องจ๋า สวนหย่อมเล็กๆ
จะโคตรอลังการเลย
โอ้ยงามงามงาม มีแต่หม่องงามงาม สวนหย่อมเล็กๆเตี้ยๆ จัดได้ดีมาก จัดได้สวยงามมากพี่น้องจ๋า จ้ะ เบิ่งมุมนี่ โอ้มีแต่หม่องงามๆ พี่น้องเอ้ย มาจนจุดสูงสุดอีกของอีกฝั่งหนึ่งของพระราชวังเหรอ ขึ้นมาก็เหนื่อยเติบอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆ
แสงแถบนี้แสงมันส่งแสงมันย้อน
ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไร งามทุกซอกทุกมุมอีหลีวะ งามอีหลีอีหรอ ห้ามขึ้นไปนะจ๊ะเนี่ย
ก็กลัวจะขึ้นไปนั่งถ่ายรูปไง
ใช่ งามเบิดซุหม่อง คลิปเฮาก็สิจบซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ะจบอยู่พระราชวังนี่แหละจ้ะ สวัสดีค่ะ สุขุสุขคนพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ